เอาละครับ เรื่องวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากๆ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเรากับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาด้วยนะครับ เรื่องมันเริ่มมาจากการที่ตำรวจบ้านเราเนี่ยแหละครับเขาบุกเข้าไปค้นเครือข่ายของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าก๊กอาน ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูหลายคนนะครับ แต่เขาถูกพูดถึงว่าเป็นเหมือนเจ้าพ่อคาสิโนใหญ่เลย
เจ้าพ่อคาสิโนนี่หมายถึงยังไงคะเขาทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
คือเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเขาระบุว่าก๊กอานคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ แล้วก็เป็นตัวการสำคัญที่สนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยเรานี่แหละ ลองคิดดูนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายให้คนไทยมากมายเนี่ยมีคนใหญ่คนโตอยู่เบื้องหลังแบบนี้มันน่าตกใจแค่ไหน วันที่ตำรวจเขาเข้าไปบุกค้นเนี่ยเขาตรวจยึดรถหรูเป็นหลายคันเลยนะครับ แล้วก็อายัดเงินได้อีก 27 ล้านบาท ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ ที่สำคัญคือบางสำนักข่าวรายงานว่ากุ๊กอานคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นนักธุรกิจเชื้อสายจีนกัมพูชาธรรมดานะครับ แต่เขายังเป็นหนึ่งในคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนด้วยซ้ำแถมยังได้รับบรรดาศักดิ์เป็นออกย่าอีกต่างหาก
โอ้โห แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ
มีตำแหน่งมีบรรดาศักดิ์ด้วย แล้วการที่เขาเป็นคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนนี่มันเป็นประเด็นยังไงเหรอคะ
นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดข้อสงสัยตามมาว่า การบุกจับครั้งนี้เนี่ยมันจงใจพุ่งเป้าไปที่ก๊กอาน เพราะเขาเป็นคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ เพราะมันอาจจะถูกมองว่าเป็นการเมืองแทรกซ้อนได้ แต่ทางฝั่งเราเนี่ยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ท่านก็ออกมาชี้แจงยืนยันชัดเจนนะครับว่าการบุคคลครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามหลักฐานทั้งหมดที่ชี้ว่าก๊กอานเป็นผู้กระทำความผิดจริง ๆ ไม่ได้มีเรื่องอื่นแอบแฝง
ก็คือทำตามหลักฐานอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าเป็นคนสนิทของใครใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับตามที่พันตำรวจเอกทวีท่านยืนยันก็คือแบบนั้นเลย แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาเขาออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เจียทิฤทธิ์โฆษกของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ด้วยน้ำเสียงที่ดุเดือดมาก เขาตอบโต้สื่อไทยอย่างหนักเลยนะครับ บอกว่าการที่สื่อไทยรายงานว่าก๊กอานเป็นคนสนิทของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมันคือแผนการปลุกปั่นนะ
ปลุกปั่นเลยเหรอคะ
ครับ
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเจียทิฤทธิ์เขาใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็เสริมต่อไปอีกว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถใช้ทุกวิถีทาง ใช้ทุกกลอุบายเพื่อที่จะโจมตีและทำให้กัมพูชาต้องอับอายได้เลย ฟังแล้วมันเหมือนกับว่าเขาโกรธมากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกอีกว่ากัมพูชาของเราเนี่ยไม่เกรงกลัวหรอก แล้วผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซนและสมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาสามารถมีความสุขได้เสมอ คือเขาพูดเหมือนท้าทายเลยนะครับ บอกว่าดังนั้นจงหาหนทางเพิ่มเติมเพื่อจะโจมตีกัมพูชาไปเถอะ แล้วเขาก็ยังพูดทิ้งท้ายไว้อีกประโยคหนึ่งที่น่าคิดนะครับว่าแต่โลกนี้รู้ดีว่าประเทศของคุณเป็นศูนย์กลางการกระจายอาชญากรรมไปทั่วโลก
นี่คือโยนกลับมาให้เราเลยใช่ไหมคะว่าเราเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมโลก
ครับ
คำพูดเขาแรงมากๆเลยนะคะ
แรงมากครับคือเขาไม่ได้แค่ปฏิเสธเรื่องก๊กอานอย่างเดียวนะครับแต่เขายังโต้กลับมาด้วยการกล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นแหล่งกระจายอาชญากรรมไปทั่วโลกด้วยฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าความตึงเครียดมันพุ่งสูงขึ้นไปอีกระดับเลยนะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเชียร์ที่ฤทธิ์เขายังเน้นย้ำไว้อีกว่าถ้าจะหาเรื่องราวของคนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนเดโชหากศาลไทยเต็มใจก็ควรจะฟ้องนายทักษิณชินวัตรด้วย
ฟ้องคุณทักษิณเลยเหรอคะทำไมจู่ๆถึงไปโยงถึงคุณทักษิณล่ะคะ
ครับ เขาให้เหตุผลว่าเพราะเขาคือคนที่ใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนมากที่สุดเป็นบุคคลที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยสมเด็จฮุนเซนแล้วเขาก็เสริมด้วยนะครับว่าสมเด็จได้เลี้ยงดูครอบครัวทักษิณมาทั้งครอบครัวนี่คือคำพูดที่มาจากโฆษกของสมเด็จฮุนเซนเลยนะครับคือมันไม่ใช่แค่การปฏิเสธเรื่องก๊กอานอย่างเดียวแล้วแต่มันการขยับไปสู่ประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นมากคือการพูดถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างผู้นำของสองประเทศที่อาจจะสร้างความรู้สึกที่หลากหลายให้กับผู้ฟังมันเป็นการชี้เป้าแบบตรงๆเลยนะครับว่าถ้าอยากหาคนสนิทจริงๆแล้วก็อยู่ที่นี่เลย ซึ่งคำว่าเลี้ยงดูเนี่ยมันก็ตีความได้หลายแบบนะแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดสนิทสนมที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาพยายามจะสื่อสารออกมา
แสดงว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ประเด็นการจับกุมแต่มีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ
มันเลยทำให้สถานการณ์ยิ่งสับสนไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับมันทำให้เรื่องราวนี้มีมิติที่ซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะแล้วทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องการฟ้องร้องเนี่ยมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่โฆษกคนเดียวกันเนี่ยเจียธิฤทธิ์เขาออกมาเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเรื่องนี้มันเกิดจากการที่นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสายการเมืองในรัฐบาลของนางสาวแพทองชินวัตรนี่แหละเขาไปแจ้งความเอาผิดสมเด็จฮุนเซนครับ
อ้าว ไปแจ้งความเอาผิดสมเด็จฮุนเซน เรื่องอะไรคะ
เรื่องมันมาจากคลิปเสียงที่หลุดออกมาครับเป็นคลิปการสนทนาระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับนางสาวแพทองชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเรานี่แหละซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาพอสมควรนะเพราะมันเป็นบทสนทนาระหว่างผู้นำประเทศ พอนายสมคิดไปแจ้งความเนี่ยเจียธิฤทธิ์โฆษกของสมเด็จฮุนเซนก็ออกมาโจมตีนายสมคิดอย่างรุนแรงเลยครับเขาบอกว่านายสมคิดเนี่ยกำลังเล่นตลกแบบเด็กๆแล้วก็หลอกลวงประชาชนแถมยังบอกว่าทำไปเพื่อปกป้องและปกปิดความอับอายและความอ่อนแอของนายกรัฐมนตรีไทยเองด้วยนะ
โอ้โฮ นี่มันการกล่าวหาที่รุนแรงมากๆเลยนะ
ครับ
เขาใช้คำที่ค่อนข้างแรงเลยนะ
แล้วเจียธิฤทธิ์เขาก็ท้าทายให้ฟ้องร้องกันเลยด้วยซ้ำนะครับเขาบอกว่าโปรดฟ้องร้องเลยและอย่าฟ้องร้องแต่ในประเทศเพียงถังเดียวโปรดฟ้องต่อศาลนานาชาติด้วย ได้โปรด คือเขาเชิญชวนให้ไปฟ้องถึงศาลนานาชาติเลยนะ ไม่ใช่แค่ในไทย
เขาทำไมอยากให้ฟ้องถึงศาลนานาชาติคะ
เจียธิฤทธิ์เขาให้เหตุผลไว้นะครับว่า เพราะผมทราบว่ากลุ่มของคุณไม่กล้าฟ้องตอนศาลอาญานานาชาติ เพราะกลุ่มของคุณกลัวกฎหมายนานาชาติมาก คือเขาพูดเหมือนรู้ทันเลยนะครับว่าอีกฝ่ายไม่กล้า แล้วเขาก็พูดอีกในหนึ่งว่าความกลัวที่กัมพูชาจะยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมนานาชาติยังไม่หมดไป นี่เป็นการบอกใบ้ว่ากัมพูชาก็มีความพร้อมที่จะตอบโต้ทางกฎหมายนานาชาติเหมือนกันนะครับ ถ้าอีกฝ่ายกล้าที่จะไปฟ้อง มันเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในจุดยืนของตัวเองมาก ๆ เลยนะ แล้วอาจจะเป็นการใช้ประเด็นทางกฎหมายนานาชาติมาเป็นเครื่องมือในการตอบโต้ทางการทูตด้วย
แสดงว่าเรื่องนี้มีทั้งการกล่าวหา เรื่องการเมืองการท้าทายให้ฟ้องศาลโลก
ครับ อืม
แล้วก็มีการพูดถึงกฎหมายนานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
มันดูซับซ้อนจริง ๆ นะคะ
ซับซ้อนมากครับ คือเขาไม่ได้แค่ปฏิเสธเรื่องคกอานอย่างเดียวนะครับ แต่เขายังโต้กลับมาด้วยการกล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นแหล่งกระจายอาชญากรรมไปทั่วโลกด้วย ฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าความตึงเครียดมันพุ่งสูงขึ้นไปอีกระดับเลยนะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เจียธิฤทธิ์เขายังเน้นย้ำไว้อีกว่า ถ้าจะหาเรื่องราวของคนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนเดโช หากศาลไทยเต็มใจก็ควรจะฟ้องนายทักษิณชินวัตรด้วย
ฟ้องคุณทักษิณเลยเหรอคะทำไมจู่ๆถึงไปโยงถึงคุณทักษิณล่ะคะ
เขาให้เหตุผลว่าเพราะเขาคือคนที่ใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนมากที่สุด เป็นบุคคลที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยสมเด็จฮุนเซน แล้วเขาก็เสริมด้วยนะครับว่าสมเด็จได้เลี้ยงดูครอบครัวทักษิณมาทั้งครอบครัว นี่คือคำพูดที่มาจากโฆษกของสมเด็จฮุนเซนเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การปฏิเสธเรื่องพวกอานอย่างเดียวแล้ว แต่มันเป็นการขยับไปสู่ประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือการพูดถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างผู้นำของสองประเทศ ที่อาจจะสร้างความรู้สึกที่หลากหลายให้กับผู้ฟัง มันเป็นการชี้เป้าแบบตรงๆเลยนะครับว่าถ้าอยากหาคนสนิทจริง ๆ แล้วก็อยู่ที่นี่เลย ซึ่งคำว่าเลี้ยงดูเนี่ยมันก็ตีความได้หลายแบบนะ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นพิเศษที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาพยายามจะสื่อสารออกมา
แสดงว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ประเด็นการจับกุม แต่มีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ
มันเลยทำให้สถานการณ์ยิ่งสับสนขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันทำให้เรื่องราวนี้มีมิติที่ซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะ แล้วทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องการฟ้องร้อง มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่โฆษกคนเดียวกันเนี้ยเจียชิริตเขาออกมาเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เรื่องนี้มันเกิดจากการที่นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในรัฐบาลของนางสาวแพทองชินวัตรนี่แหละ เขาไปแจ้งความเอาผิดสมเด็จฮุนเซนครับ
อ้าว ไปแจ้งความเอาผิดสมเด็จฮุนเซน เรื่องอะไรคะ
เรื่องมันมาจากคลิปเสียงที่หลุดออกมาครับเป็นคลิปการสนทนาระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับนางสาวแพทองชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเรานี่แหละ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาพอสมควรนะ เพราะมันเป็นบทสนทนาระหว่างผู้นำประเทศ พอนายสมคิดไปแจ้งความเนี่ย เจียที่ฤทธิ์โฆษกของสมเด็จฮุนเซนก็ออกมาโจมตีนายสมคิดอย่างรุนแรงเลยครับ เขาบอกว่านายสมคิดเนี่ยกำลังเล่นตลกแบบเด็กๆ แล้วก็หลอกลวงประชาชน แถมยังบอกว่าทำไปเพื่อปกป้อง และปกปิดความอับอาย และความอ่อนแอของนายกรัฐมนตรีไทยเองด้วยนะ
โอ้โห นี่มันการกล่าวหาที่รุนแรงมากๆเลยนะคะ
ใช่
เหมือนว่าเขาไม่พอใจอย่างมากเลยกับการกระทำของนายสมคิด
ใช่ครับเขาใช้คำที่ค่อนข้างแรงเลยนะ แล้วเจียที่ริกเขาก็ท้าทายให้ฟ้องร้องกันเลยด้วยซ้ำนะครับเขาบอกว่าโปรดฟ้องร้องเลย และอย่าฟ้องร้องแต่ในประเทศเพียงเท่าเดียว โปรดฟ้องต่อศาลนานาชาติด้วย ได้โปรด คือเขาเชิญชวนให้ไปฟ้องถึงศาลต่างประเทศเลยนะ ไม่ใช่แค่ในไทย
ทำไมเขาถึงอยากให้ฟ้องถึงศาลนานาชาติคะ
เจียนทิริศเขาให้เหตุผลไว้นะครับว่า เพราะผมทราบว่ากลุ่มของคุณไม่กล้าฟ้องต่อศาลอาญานานาชาติ เพราะกลุ่มของคุณเนี่ยกลัวกฎหมายนานาชาติมาก คือเขาพูดเหมือนรู้ทันเลยนะครับว่าอีกฝ่ายไม่กล้า แล้วเขาก็พูดอีกนัยหนึ่งว่า ความกลัวที่กัมพูชาจะยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมนานาชาติยังไม่หมดไป นี่เป็นการบอกใบ้ว่ากัมพูชาก็มีความพร้อมที่จะตอบโต้ทางกฎหมายนานาชาติเหมือนกันนะครับ ถ้าอีกฝ่ายกล้าที่จะไปฟ้อง มันเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในจุดยืนของตัวเองมากๆเลยนะ แล้วอาจจะเป็นการใช้ประเด็นทางกฎหมายนานาชาติมาเป็นเครื่องมือในการตอบโต้ทางการทูตด้วย
แสดงว่าเรื่องนี้มีทั้งการกล่าวหาเรื่องการเมือง
ครับ
การท้าทายให้ฟ้องศาลโลก
ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงกฎหมายนานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
มันดูซับซ้อนจริง ๆ นะคะ
ซับซ้อนมากครับ แล้วนอกจากนายสมคิดแล้วเนี่ย เจียธิริเขายังพูดถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์